สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสมปีมาลำมาลอยครับผมมานั่งอยู่หน้าครับพี่น้องเอาควายออกมาเลี้ยงแล้วครับเอาควายออกมาปล่อยอยู่หน้าแล้วกาตอนเช้าๆอัน อันเก้านาฬิกาจังสี่ครับ <laughs> แปดโมงเช้าเก้านาฬิกาแบบนี้ครับ ฝนกระตกลิ่นๆครับพี่น้องพอดีว่ามาพอเห็ดผอครับนี่ครับ มาพอเห็ดผอครับอยู่หน้านี่ ผมก็เลยสิพาพี่น้องมาหาเห็ดผอครับ <laughs> โมโหว่าจะได้หลายปานใดครับพี่น้องกะสิพ่ออ๋อพ่อไม่เห็ดออกออกออกเห็ดหน่อยๆเข้มๆใส่ปากแสบๆอยู่มั้งครับพี่น้องไปเดี๋ยวผมจะพาเก็บเห็ดผอครับพอดีว่าเห็นพอดีมื้อนี้เฮาเก็บเห็ดผอกันครับพี่น้องเห็ดผอหรืออันเห็ดถอบนั่นแหละครับนะครับนี่ครับ อยู่นี่อันนึงอยู่นี่อันนึงครับอยู่นี่อันนึงเดี๋ยวพาเบิ่งครับ นี่ครับพี่น้อง สองอันครับสองดอกครับนี่ นี่ครับดอกหนึงอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวเก็บดอกนี่ก่อนครับ โอ้ยผมบ่ได้เบิ่งจักเทือครับพี่น้องมันเถาก่อนครับ อันนี้ครับมันโผล่เลยครับเพราะว่าฝนตก ฝนตกมากครับ ฝนตกมากมันก็เลย อัน สะสะดินอันดินออกไปครับเดี๋ยวหาเบิ่งอีกครับพี่น้อง โอ้นี่ครับพี่น้องครับ ดอกนี่ครับดอกนี่ก็อยู่นี่ครับพี่น้องโอ้ยได้การครับ นั่นได้สี่ดอกแล้วครับผม <laughs> ได้การครับ ได้สี่ดอกแล้วครับพี่น้องหม่องเดียวนี่ครับได้การครับได้การเอาได้หาอีกครับผมหาใกล้ๆแถวนี้แหละครับพี่น้องเพราะว่าแม่มันออกมันจะออกจุ่มกันครับ มันต้องอยู่แถวนี้แหละครับ แถวใกล้ๆกันนี่ละโอ้นี่ครับผม นี่พี่น้อง ดอกน้อยครับดอกนี่ ได้การครับ นี่พี่น้องครับ อู้สองดอกเลยครับหมองนี่ครับนี่ดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับ นี่ครับดอกหนึ่ง อ่านพี่น้องครับได้การครับได้การ นี่ครับ อุ้ย อ่านได้หลายแล้วครับพี่น้อง ได้หลายแล้วครับ เดี๋ยวหาอีกเบิ่งดู โอ้ นี่ครับควายกับปล่อยมันไว้นี่แหละครับเดี๋ยวหาเห็ดผอก่อนครับหาเห็ดถอบก่อนพี่น้อง ต้องอยู่แถวนี้แหละ โอ้ คืออยู่ครับพี่น้องแบบนี้ นี่ครับ นี่พี่น้องนี่ครับ นี่กับแมนครับนี่ครับ นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้องดอกน้อยๆครับ โอ้ครับได้การครับพี่น้อง เบิ้งนะครับผมได้หลายแล้วครับนี่ <laughs> นี่ครับพี่น้องได้หลายแล้วครับ เดี๋ยวผมสิไปหา ใบตองมาใส่ครับหาใบตองมาใส่ เดี๋ยวผมสิหาเลาะเก็บไปนี่ครับเดี๋ยวได้สักไหนเขาจังมาเบิ่งกันครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าผมสิได้เห็ดผอสิได้เห็ดถอบหลายบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ ได้แล้วครับ นี่บ้านผมห้องว่าช่วยครับ <laughs> เดี๋ยวเอาใส่นี่ครับผม เดี๋ยวเอาใส่นี่เดี๋ยวไปหาต่อครับบัดนี้เฮา ทางไหนเนาะ โอ้ยนี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ก็ดอกหนึ่งครับ เป็นนี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ อุ้ยได้การครับผม นี่ครับดอกน้อยครับ ว่าเป็นหยังครับ นี่ครับผม นี่ดอกหนึ่งดอกบักใหญ่ครับนี่ นี่พี่น้องอุ้ยได้การครับได้การ เดี๋ยว เอาใส่อันนี้ผมไปก่อนครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องดอกนี่ครับ อยู่นี่ครับ นี่ครับผมได้การครับได้การ หาไปหามากก็ได้หลายแล้วครับ เดี๋ยวหาอีกครับผม แหมพี่น้องได้การครับผมมาเจอแรงแล้วครับผมมาเจอซุปเปอร์ซอสครับพี่น้องนี่ครับมองนี่ครับ นี่ดอกหนึ่งนี่ดอกหนึ่งอันนี้สามดอกครับอันนี้สองดอกอันนี้ดอกหนึ่งครับพี่น้องอยู่นี่ก็สองดอกครับผม <laughs> สิพ่อแกงนี่แหละครับเมื่อนี้สุดยอดครับ <laughs> เดี๋ยวผมให้เบิ้งชัดๆก่อนครับเดี๋ยวว่างวันนี้ไว้ก่อนนี่สองดอกครับ นี่ครับอันนี้ดอกหนึ่งครับ อันนี้สามดอกครับ มองนี่สองดอกครับพี่น้อง มองนี่ก็สองดอกครับโอ้ได้การครับมาเก็บมาเก็บครับพี่น้องบัดนี้ <laughs> นี่ครับดอกใหญ่ๆนี่ดอกน้อยครับ อันนี้ดอกหนึ่ง อันอยู่นี่สามดอกครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ได้การครับเห็ดพอหนังนะครับพี่น้องนี่ เห็ดพอหนังครับ ครบเปาะเลยครับ <laughs> นี่ครับ นี่อันนี้ครับ นี่น้ำครับพี่น้องสองดอก โอ้ ผมได้หลายแล้วครับเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมครับพี่น้องเดี๋ยวหาไปเรื่อยๆครับ เอออยู่นี่กับแมนครับผม อันนี้กับแมนครับพี่น้องโอ้ยอันนี้ควายเหยียบครับผมเปลี่ยนแต่แลดแตดอยู่ครับ <laughs> โอ้สองดอกนี่บักไงครับพี่น้อง อยู่หม่องทางน้ำไหลนี่ครับ นี่พี่น้องนี่ ได้การได้การครับ มีแต่ดอกง่ายๆครับ แถวนี้แต่ก่อนนี่ก็เป็นป่าเห็ดผอมันละครับนี่ อยู่หน้าผมนี่ครับตอนผมยังง่อยโอ้ยบ่อึดกินนะครับพี่น้อง แถวนี้ครับแต่ก่อนนี่ อันนี้บ่แม่นเห็ดผอครับ <laughs> อันนี้เป็นหมากพับพึ่งปลาหมากกระเทียมช้างครับผม นี่อยู่นี่สองดอกครับพี่น้อง อยู่ใกล้ครับมอง ดอกเถาเก่ามันครับ อันนี้ถ้าเราบ่เก็บ มันก็สิแตกมันจะเป็นสปอร์มันแก่มันก็สิเป็นสปอร์อยู่ข้างในเนาะพี่น้องเนาะแล้วมันก็แตกเปาะออกก็สปอร์มันก็กระจายไปครับ มันก็จะไปเกิดไปเป็นเห็ดผอแบบนี้แหละครับนี่ นี่ครับเป็นยุ่ยขาวๆนี่ครับนี่ ได้การครับพี่น้องอันนี้ยังอ่อนๆอยู่ครับ นี่ครับผมโอ้ยได้การครับ เดี๋ยวใส่ไว้เบิ้งนะครับผมได้หลายเลยครับพี่น้องผมไม่ได้หน่อยนะครับนี่กินอิ่มแล้วครับนี่ครับ คลิปก่อนๆที่ผมเคยเก็บเห็ดผอให้พี่น้องเบิ้งผมเอากับทพอครับ อยู่ไฮหน้าแถวๆนี้แหละครับ นี่ครับดอกเทามันจะเป็นอย่างสี่ครับ ข้างในมันมันจะเป็นถุงสปอร์ครับ ข้างในมันจะเป็นถุงสปอร์นี่นี่ บัดมันแตกออกมันก็จะเปาะออกมันก็จะกระจายไปตามลมครับพี่น้อง อันนี้ถุงสปอร์มันหายไปแล้วครับ นี่แหละครับเห็ดพอเทาเป็นจังซี่ครับ นี่พี่น้องดอกนี่ครับ เป็นยุงขาวๆทีแน่นอนนะครับนี่ครับ โอ้ยฝนก็เริ่มลิ้นลงมาอีกแล้วครับพี่น้อง เริ่มตกเริ่มห้วยลงมาอีกแล้วครับ นึกว่าสิเศร้าแล้วครับยังบ่เศร้าอยู่ <laughs> แหมพี่น้องมองหันว่าหลายแล้วมองนี้แห้งหลายครับเบิ่งเลยครับ มันสิเป็นยุงขาวๆเต็มนึงเลยครับนี่ครับพี่น้อง เต็มเลยครับโอ้ยหลายก็ยุบมองหันครับเดี๋ยวเบิ่งครับเดี๋ยวเบิ่งครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวเอาไว้นี่กันครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ครับ นี่ครับ นี่ครับ มันเป็นยุงขาวๆนี่ เก็บขึ้นมานี่กัน แม่นเหมือนแหละครับนี่เห็ดผอครับ นี่ครับ เห็ดผอหรือเห็ดถอบอู้ได้กินไม้ปีกันยังดีครับพี่น้อง ไปซื้อเพื่อนนี่ เพื่อนขายนี่ โลละสี่ร้อยห้าร้อยนะครับพี่น้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งต้องระวังนะครับพี่น้องเห็ดผอนี่เห็ดผอที่ออกมาแต่ผู้นี่ มันสิมีเห็ดผอแต่ก่อนมันบ่มีหรอกครับเห็ดผอเบื่อเจ้าเดี๋ยวนี้มันมีเห็ดผอเบื่อเด้อครับพี่น้องพี่น้องระวังระวังนี่นะครับกินเห็ดผอกะ กะ มันเบิ่งยากครับเห็ดผอนี่ว่าอันไหนที่เป็นเห็ดผอเบื่อหรือบ่เบื่อบ่มันขึ้นอยู่กับหม่องเกิดครับพี่น้อง เพิ่นเอามาขายยังเอามาแต่ประเทศเพื่อนบงเพื่อนบ้านนี่หยังแต่ระวังเลยนะครับพี่น้อง อันนี้ของผมนี่รับรองว่ากินแซ่บครับ <laughs> บ่บ่เบื่อกันแล้วกันครับผมอยู่หน้านี่ครับ โอ้ได้การครับพี่น้องเอาเก็บก่อนครับเก็บก่อนครับเก็บก่อน เบิ่งแหน่พี่น้องผมได้หลายแล้วครับผมบ่ได้หน่อยเด้อครับนี่ โอ้ยได้การครับ ว่าสิบ่ได้ก็ได้จบเจือครับพี่น้อง <laughs> เอาขออนุญาตพี่ญาติน้องทุกๆคนครับเดี๋ยวเก็บเห็ดเก็บเห็ดพอจบเจือกันครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวได้ยังไงแล้วเขาจัง อันเดี๋ยวผมจังให้เบิ่งที่หลังครับผมพี่น้อง <laughs> ได้การครับได้การ <laughs> ผมเก็บเห็ดผอกันครับคลิปนี้กันเอาไว้ซ้ำนี้ครับเดี๋ยวได้เห็ดผอแล้วสิขึ้นไปเก็บอัน ผักเตี่ยวโน้นหัวหน้าครับผมไปแกงด้วยกันกินกินง่ายนี่แหละครับพี่น้องขอบคุณพี่ขอบคุณน้องอะไรครับ สวัสดีครับเยี่ยมครับเยี่ยมพี่น้อง ได้การครับได้การ <laughs>